ก็เตรียมจะไปงานพรอม อัพเมมปากเปาะๆหน่อย เนี่ย ฉันจะต้องสวยที่สุดในงานนี้นะคะ ต้องสวย
Channel by ZomZom
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ส้มๆนะคะ วันนี้ก็อยู่กับส้มและน้องแคลร์ใน The Sims 4 High School Year วันนี้เราจะมาเตรียมตัวไปงานพรอมกัน ใช่ไหม เพราะวันนี้วันเสาร์ที่มีงานพรอมนะคะ งานอีเวนต์จะมีตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งถึง5 ทุ่ม วันนี้อีเวนต์เยอะมากเลยนะ แต่เราจะไปงานพรอมกัน โอเค หลังจากที่น้องแคลร์ก็เพิ่งตื่นเช้ามา การบ้านยังไม่ได้ทำ แต่ไม่เป็นไร วันนี้วันเสาร์นะ อยู่ตั้ง2วันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยว ไว้เก็บไว้ทำวันอื่นก็ได้ ก็วันนี้เดี๋ยวเตรียมตัวไปงานพรอมกันดีกว่า เช้ามานะคะ ก็หิว ตื่นมาก็หิว เข้าห้องน้ำ แล้วก็ กินข้าวก่อนนะคะ คุณแม่อึนบินก็ได้ทำกับข้าวไว้ให้แล้ว นี่จงซอกยืนกินอยู่ ทำไมมายืนกินตรงนี้นะคะ จงซอก ไปนั่งกินก็ได้นะ วันนี้คุณแม่อึนบินทำไข่ดาวและขนมปังให้กินนะคะ มาแล้วค่ะ มากินข้าวก่อน เพื่อเติมพลังความหิว แล้วจากนั้นเราจะไปร้านชานมไข่มุกกัน <laughs> ไปดูเสื้อผ้า ที่ร้านชานมไข่มุกกันนะคะ ว่ามีแฟชั่นอะไรที่แบบ น่าโดน หรือแบบเผื่อมีชุดปาร์ตี้หวานๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็กินข้าวกันก่อน
Skipabora. Huh?
คือเหมือนเวลาอันเนี้ยคือเหมือนประมาณว่ามาทุกครั้งเลยนะ ที่แบบเวลาตัวโดนน้ำหรืออะไรสักอย่าง <laughs> ก็เลยแบบ มันเป็นอะไรเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน อุ๊ย ความพิเศษของภาคนี้มันจะดีอย่างหนึ่งเลยคือแบบ ถ้าเกิดว่าเรามีปฏิความสัมพันธ์ดีกับซิมที่อยู่รอบข้างเรานะคะ NPC เนี่ยสามารถมาขอเราเป็นเพื่อนหรือขอเราเป็นแฟนก็ได้ อย่างกรณีนี้น้องอาเนี่ยเขาบอกว่าคิดว่าแคร์บาวนั้นดีเหลือเกินและอยากเลื่อนขั้นเป็นเพื่อนสนิท ก็คือเหมือนมาถามเหมือนว่ามาเดินเข้ามาถามว่าแคร์ฉันอยากสนิทสนมกับเธออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบตอบตกลงไปเลยนะคะ แน่นอนโอเคเราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันได้ อ้าวแล้วโมโหอะไรล่ะ
Sufa Fwem.
โมโห แคร์อารมณ์ดีนิดนึงนะคะ วันนี้ เป็นเช้าที่สดใส
Lakshusha.
<laughs> อยู่ๆก็ มีเพื่อนเนี่ยมาเดินขอเป็นเพื่อนสนิท
Alphanis. Swepsuflo. Zimba
บางทีก็มาขอเป็นแฟนด้วยนะ
Leaf. <laughs>
ถ้าเกิดว่าซิมเรายังไม่มีแฟนนะคะ ยังโสดอยู่เงี้ย ก็จะมีแบบมาจีบด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ใช้ cleanser ล้างหน้านิดนึง น่าจะได้แบบ ขาวใสนะคะ เดี๋ยวนี่คือ cleanser เหรอ แถวบ้านฉันเรียกแป้งนะ <laughs> แค่ แล้วก็ ปกปิดสิวอาจจะเราก็ต้องแบบ โบ๊ะไปนิดนึงนะ <laughs> หลังจากนั้นเราก็ไปร้านไอ้นี่กันดีกว่าชานม เดินทางไปร้าน เดินทางกับจงซอกแล้วกันนะ ไปกับจงซอก เดี๋ยวจะพาจงซอกเป็นนักเรียนตักเมืองนอกมาใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะพาจงซอกไปทัวร์คอปเปอร์เดลนะ อย่างแรกเลยก็ไปร้านชานมไข่มุกกันก่อน ก็ไปดูของขายเสื้อผ้ามือสองด้วย มาแล้วนะคะ เราก็มาเลือกดูเสื้อผ้ากันดีกว่าว่ามีเสื้อผ้าวันนี้มีเสื้อผ้าอะไรน่าสนใจไหม
Bebene.
เริ่มจากการสร้างลุค อะไรขวาง คนนี้มาขวางเราไปตรงอื่นก็ได้ คือแบบโดนตัดหน้าอีกแล้ว <laughs> ฉันจะดูเรานี้ก็มาแย่ง เลือกดูนิดนึง วันนี้มีอะไรบ้างนะ ที่น่าสนใจ มาดูซิ ชุดท่อนบน เสื้อ ดูซิมีชุดอะไรน่าสนใจไหม อุ๊ย ชุดนี้ก็สวยนะ เราจะหาชุดใส่ไปงานพร้อมกัน จะมีชุดแบบเก๋ๆเลิศๆไหม อุ๊ย ชุดนี้ดีอ่ะ เราควรใส่ไปงานพร้อมเราควรแบบใส่ชุดแบบไหนดี อันนี้ก็ดู luxury มากๆเลยนะคะ อุ๊ย ชุดนี้สวย จะใส่กระโปรงสั้นหรือกระโปรงยาวดี เฮ้ย อันนี้สวยนะ กระโปรงชมพู แต่ชอบชุดนี้จัง อันนี้คือแบบจริงๆก็ออกแนวแบบ ชุดแต่งงานเหมือนกันนะ สีแดงเลิศๆเลยไหม แต่แบบ วัยใสไง วัยสาวๆ วัยน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ วัยรุ่นน่ารักน่ารัก เราก็น่าจะใส่เป็นกระโปรงสั้นๆแบบนี้ดีไหม ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปนะคะ โอ้แต่ไม่มีรองเท้าที่เข้ากับชุดเลยอ่ะ ไม่มีรองเท้าที่เข้ากับชุดเลย ก็จะเป็นคู่นี้นะ ที่พอจะแบบ ไปได้อะ แต่ว่า เราแบบ ก็ได้อยู่ อะไรประมาณนี้ มีเครื่องประดับผมไหม เครื่องประดับผมวันนี้มีแต่หมวกนะจ๊ะ ตั้งเป็นอะไรอะ สาว เทนดิสคาวาอี้ เอาเป็นอะไรดี คาวาอี้แล้วกัน น่ารักกรุบกริบ ชุดนี้ในราคา 70 ซิโมริออนนะคะ โอเคซื้อไว้ก็ได้ นิดนึง สรุปที่ชุดที่ซื้อมานะคะ ไม่ใส่ จ้ะ <laughs> มาหาชุดอื่นใส่เอานะคะ ก็ชุดที่เลือกให้น้องแคร์ก็จะเป็นชุดนี้นะคะ เดชาแนลชั้นๆน่ารัก และดูเป็นคุณหนูไฮโซโบใหญ่ แล้วก็ด้วยเครื่องเพชรสร้อยคอรูปหัวใจหนัก สัก100 กะรัตได้นะคะ ถ้าเม็ดขนาดนี้ แล้วก็ประดับด้วยต่างหูชาแนลน่ารักน่ารักนะคะ มัดผมเซอร์เซอร์นิดนึง รองเท้าประดับลายหัวใจส้นสูงนิดนึงนะคะ ก็จะให้น้องแคร์นะคะ ใส่ชุดนี้เลยไปงานพรอมของเรา สวยเลิศเชิดเก๋ ตอนนี้ก็ยังพอมีเวลานะคะ ก็มาร์กหน้าสักหน่อยละกันเนาะ มาร์กหน้า ซื้อแผ่นมาร์กหน้าและใช้มาร์กหน้านะคะ มานี่ไปไหน มานี่ <laughs> ซื้อแผ่นมาร์กหน้าและใช้มาร์กหน้านะคะ เราจะมาร์กหน้ากันเพื่อความชุ่มชื่น ติดหน้าคงทนแผ่นมาร์กหน้าแห่งความเยาว์ไว้ เอาทองคำละกันนะ จัดไป แล้วก็มาร์กหน้าเลย
Oh, Neeb. Ugh.
กลิ่นอะไรอ่ะ ไม่ค่อยชอบเลย อะไรประมาณนี้นะ ทำหน้าแบบ แล้วก็นั่งผ่อนคลายนิดนึง นะคะ ก็แบบ เลิศแหละ ดูสิ มีแตงกวาโปะอีกนิดนึงนี่ใช่เลยนะ มันจะเลิศมาก มาร์กหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาแต่งหน้ากันละกันนะคะ มาแต่งหน้ารอเลย
Whew.
แต่งหน้า แต่งหน้าละกันนะ เอาเป็นโทนอะไรดีล่ะ
Uh-huh.
โทนน้ำตาล เดี๋ยว แต่งหน้าโทนน้ำตาล น้ำตาล สีเทา น้ำตาล ลิปคอรัลนะคะ แต่งตาสีน้ำตาล ลิปสีกุหลาบ แต่งตาสีน้ำตาล ลิปสีคอรัล แต่งตาสีน้ำตาล ลิปสีชมพู แต่งตาสีน้ำตาล ลิปสีแดง ซาติน แต่งตาสีบอลชมพูมันวาว เอาเป็น <laughs> แต่งตาสีน้ำตาล ลิปสีคอรัลแล้วกันนะคะ แต่งหน้านิดนึงนะคะ ก็เตรียมจะไปงานพรอม ปั๊บเม้มปากเปาะๆหน่อย เนี่ย ฉันจะต้องสวยที่สุดในงานนี้นะคะ ต้องสวย แน่ เปิดเพลงไปด้วยนะ แต่ง <laughs> อะไรมันจะเรียวขนาดนี้ อันนี้คือแต่งเสร็จแล้วใช่ไหม แต่งเสร็จแล้วนะ ทำไมมันติดลบอะไรเรื่อยๆเลย คือข้างล่างเขาทะเลาะกันเหรอ ทำไมมันลบที่เรา หรือว่าอะไรยังไง เอ๊ะ อยู่ไหนกันข้างล่าง ก็ไม่มีนี่ แม่ล่ะ แม่ทะเลาะกับพ่อเหรอ ก็ไม่น่าใช่ แล้วมันขึ้นอะไรลบๆ หรือว่าดูโซเชียลวันนี่สิ มีใครนินทาเราหรือเปล่า อ่ะ โพสต์ใหม่นิดนึง โพสต์ถึงชุดใหม่นะคะ แล้วก็บอกเล่าความสุขไป แล้วก็ข้อความ แคร์ฉันมีความสุขมากที่ไม่ได้มีเพื่อนแบบแก <laughs> พ่อคะ พ่อพูดกับหนูอย่างนี้ได้ยังไง หนูก็มีความสุขมากค่ะ ที่มีพ่อแบบพ่อ อีธานฉันก็มีความสุขมากที่ได้มีเพื่อนแบบแก โอเค จบกันนะ พ่อค่ะเพื่อน เพื่อนค่ะพ่อ อันนี้ก็ใกล้เวลาจะไปงานพรอมแล้วนะคะ
Gedna Snifa.
ดูซิว่าเขาจะขึ้นมาถามแล้วนี่ไง งานพรอมกำลังจะเริ่มถึงเวลาของงานพรอมแล้ว แต่งตัวให้สวยหล่อแล้ว ไปทำให้เวทีลุกเป็นไฟพร้อมกับนักเรียนมัธยมคนอื่นๆ คุณจะเข้าร่วมหรือไม่ โอเค เดินทางไปงานพรอมกลับ สองคนเลยนะคะ ไปด้วยกัน เพราะว่าสองคนนี้เขาชวนกันไปแล้วนะ ชวนไปงานพรอมกันเป็นเพื่อน ถึงแล้วงานพรอมนี่ จงซอกก็แต่งชุดเท่แต่แบบทำตาตีไปนิดนึงนะ เล่มองน้องแคร์สวยใช่ไหมล่ะฮะถึงหันมามองน้องแคร์แบบนี้นะคะ และงานพรอมของเรานะคะ เขาก็มีภารกิจด้วยนะ เราก็ต้องทำให้สำเร็จตามเป้าหมายนะคะ เดี๋ยวเพิ่มเข้ากลุ่มแป๊บหนึ่ง เวลาที่ทำอะไรก็จะได้แบบทำไปด้วยกัน เพิ่มเข้ากลุ่มนะคะ โอเคมาเต้น โอ้ย เสียงเพลงเย้ยวเย้ยวมาก เต้นแบบเต้นด้วยกันนะคะ พร้อมๆกันไง คือแบบบังคับสองคน คือทำอะไรก็มันก็ต้องทำพร้อมๆกัน มันจะได้เสร็จพร้อมๆกัน โอ้ย ดนตรีไอ้นี่มากเลยอะ ตื๊ดมากอะ เร้าใจสุดๆ จงซอกไปไหน จงซอกมาเต้นเร็ว จงซอกเราอยู่นี่ จงซอกแค่อยู่นี่มาเต้นเร็ว มาเต้นด้วยกัน แน่ จงซอกโชว์สเต็ปเท้าไฟแบบสุดยอดมากนะคะ <laughs> เรียบร้อย แล้วก็ต่อมาก็เหมือนกันนะคะ ว่าพูดกับใครสักคน แคร์ก็คุยกับเอมม่าละกันนะ แนะนำตัวอย่างเป็นมิตร จงซอกก็คุยกับสาวๆคนนี้ละกันนะ แนะนำตัวอย่างเป็นมิตร แล้วก็เต้น แล้วก็ไปโหวตไปตรงนู้นดีกว่า เพราะว่าโหวตมันอยู่ไกลนะคะ โหวตเลือกราชาราชินีงานพรอม โหวตเลือก ราชาราชินีงานพรอม อุ๊ย จงซอกก็โหวตให้แคลร์ละกัน แคร์ก็โหวตให้จงซอก <laughs> ก็ต่างคนต่างโหวตให้กัน อ่ะ สิ ไปโหวตไปโหวตเร็วไปโหวต อย่าเพิ่งติดคุย โหวตเสร็จแล้วก็ กินอะไรสักนิดนึง หยิบมาหนึ่งจาน แคร์ก็หยิบอะไรสักหนึ่งจาน แล้วก็ใช้ซุ้มถ่ายรูป นี่เนี่ย อวดเสื้อผ้า กินด้วยกัน นี่มันอร่อยมากเลยอ่ะ จงซอกเป็นยังไงบ้าง จะโอเคกับรสชาติของอาหารไหม โรงเรียนเราก็ทำอาหารอร่อยอยู่นะ ของจงซอกเหลืออะไร ใช้ซุ้มถ่ายรูป เดี๋ยวนะขับถ่าย ถ่ายรูปแบบ take photo with take photo with friendly photo ถ่ายรูปคู่กับจงซอกแล้วกัน แคร์กำลังเผชิญระยะใหม่ เธอจะหยิบ เครื่องดนตรีมาเล่นในทุกครั้งที่มีโอกาส ตะคอกบ่อยขึ้นและเปิดวิทยุทุกตัวด้วยความดังสูงสุด ทำไมแคร์เป็นอย่างนี้ <laughs> ทำไมแคร์เป็นคนแบบนี้ อันนี้คืออะไร สิวขึ้นหน้า
Torque Bashoshi.
ทำไมแคร์เป็นแบบนี้
Lamart Amidi?
ไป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 ถ่ายรูปกัน
Bomzoid Dimpish.
ถ่ายรูป take ถ่ายรูปแบบ ถ่ายรูป photo with funny กับ จงซอกละกัน ไปด้วย ไปถ่าย ไปถ่ายด้วย ไปถ่ายด้วยกัน The Prom Award is starting อ๋อ เขากำลังจะประกาศ ราชาและราชินีงานพรอมแล้วนะคะ
Arna Dom
ช่างมันแหละ
Cueva
ถ่ายไม่ถ่ายก็ช่างมันแหละ เต้นด้วยกัน ไปเต้นกันไป ยืนยังมั่งน้ำนั่งเมาส์มอยกันอยู่ตรงนี้ สูคะ เขาไปอยู่ตรงนู้นกันหมดแล้วค่ะ ออกเข้าไปถ่ายรูป เขาจะประกาศใครเป็นราชาและราชินีงานพรอม ใครได้อ่ะ ใครเป็นอ่ะ ทุกท่านโปรดฟัง ขณะนี้เราได้ผลผู้ครองบัลลังก์งานและรายชื่อผู้พิธีดังต่อไปนี้ ราชาราชินีงานพรอม ได้แก่วูฟแก๊ง ตัวตลกงานพรอมได้แก่แคร์บาว ขอให้ทุกคนเข้าร่วมยินดีกับพวกเขา เดี๋ยวนะ แค่ได้เป็นตัวตลก <laughs> ถึงไม่ได้เป็นควีน แต่ฉันก็เป็นโจ๊กเกอร์นะจ๊ะ <laughs> ทำไมทำแบบนี้ ฉันอยากเป็นควีนงานพรอมนะ ฉันไม่ได้อยากเป็นโจ๊กเกอร์ <laughs> ดูสีหน้าของโจ๊กเกอร์ พูดอะไรได้ไหม หนูพูดได้ไหมจี้ หนูพูดได้ไหมคะ <laughs> อยู่ๆก็ได้เป็นตัวตลก เฉยเลยอะ ใครโหวตให้เรากัน ฉันใส่ชุดนี้มาเพื่อจะใส่มงกุฎสวยๆ ไหนมงกุฎสวยๆของฉัน <sighs> รอบหน้าฉันต้องไม่นก วูฟแก๊งมันอยู่ไหน ไหนนางวูฟแก๊งมัน วูฟแก๊งอยู่ไหน โอ้โห ราชาของงานนี้นะคะ สีหน้าแบบบอกบุญไม่รับเลยคือไม่อยากเป็นใช่ไหม หรือยังไงอะไรยังไง <laughs> เต้นด้วยกันอีกรอบได้ไหม เต้นด้วยกันไป เต้นด้วยกัน คือเริ่มเมาส์มอยกันแล้วตอนนี้ แต่ละคนเริ่มเมาส์มอยอะไรกันก็ไม่รู้อะยืนจับกลุ่มเมาส์มอย <laughs> ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะ ใกล้หมดเวลางานพรอมแล้ว จริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าแบบ งานพรอมอะหลังจากจบงานพรอมอะเขามี after party กันด้วยนะ ถ้าเรา hot พออะ เราก็จะได้ถูกชวนไป after party นะคะ แต่ อันนี้น่าจะไม่ได้ นี่ไง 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 เขาบอกว่า let's keep this party going want to come with for the after party อุ้ยเรา popular พอให้เขาชวนไปนะคะ ถามว่าเราจะไปแบบต่อกันที่ after party ไหม เราก็บอกว่าใช่กับเพื่อนๆไปเลยนะคะ เราก็เอาจงซอกไปด้วยเนี่ยแหละ <laughs> รอบนี้ไม่นกแล้วนะ ถึงจะได้เป็นโจ๊กเกอร์ แต่ฉันก็ได้รับเชิญให้ไป after party นะจ๊ะ และ after party ก็ถูกจัดที่ แทมทาราแรมแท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 มสวนสนุกนั่นเองนะคะ มา after party กันที่สวนสนุกไปเลยจ้า แล้วยังไงเขาทำงานอะไรกันที่ after party เขามีอะไรให้ทำกันหรือว่าเราก็ต้องแบบ เพิ่มแบบ แนะนำตัวอย่างเป็น <laughs> กับบางคนนี่เราก็ยังไม่ค่อยรู้จักกันเลยนะทั้งที่เป็นเพื่อนกัน แข่งง่วงนอนแล้วอ่ะ เขาไปทำอะไรกันที่ after party เล่นชิงช้าสวรรค์เหรอ คือปกติเวลานี้ก็น่าจะเป็นเวลาที่สวนสนุกปิดปะ เพราะว่าดูตามซุ้มต่างๆนี่คือแบบ ไม่มีคนขายด้วยนะ ให้เฝ้าเองอีกต่างหาก เฝ้าชานมไข่มุก เอ๊ะ อะไรยังไง สวัสดี มอลลี่
And Fabi Narble. <laughs> Franj.
งานพรอม อวดมงกุฎ อวดมงกุฎได้ด้วย <laughs> ยังจะไปอวดเขาอีก นี่
Shishitab.
มงกุฎฉันสวยไหม
Lavak. Robin.
มงกุฎฉันสวยไหมล่ะ อวดให้จงซอกดูหน่อย อวดอีกรอบสิ อวดอีกรอบสิ อวดมงกุฎ
Cueva Parsakong. Oberoi.
สวยไหม ฉันสวยไหม
Whitney Axum.
สวยไหมล่ะ เนี่ย มงกุฎฉันน่ารักตะมูตะมีนะ
Lezaya.
มันเข้ากับชุดเธอมากเลยแหละ มันเข้ากับชุดเธอมากๆเลยแคร์อันนี้ฉันชมจากใจจริงนะ <laughs> พูดมากนะจงซอก พูดมากนะ มานั่งชิงช้าสวรรค์กันดีกว่า จงซอกเราไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ชมวิวกันไหม
Girgazens. Hishanoi.
แล้วคือตกลงเขา after party ก็คือแค่เนี้ย
Drew?
แค่แบบมากันที่นี่แล้วยังไง แล้วก็ทุกคนตอนนี้ก็คือโดนทิ้งหมดแล้ว <laughs> ฉันก็คือโดนทิ้ง ให้นั่งเงียบเหงาอยู่ตรงนี้ อันนี้คือนี่มาปั๊บ after party นั่งทำการบ้านกันเหรอ <laughs> ไปแล้วนะ ไปแล้ว ขึ้นชิงช้าสวรรค์กับจงซอก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักมากเลย เอ๊ะ อะไรอะ คือเขาบอกว่า การเดินทาง หรือแบบน่าจะการที่ขึ้นมานั่งเล่นด้วยกันบนนี้เหมือนมันจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ว่าแคร์สามารถบอกได้เลยว่าเนี่ยจงซอกเนี่ยมีบางอย่างอยู่ในใจ เธอถามว่ามีอะไรผิดปกติแล้วหวังว่าจะช่วยจงซอกที่กำลังคุ้นคิด เอ๊ะ หรือเธอจะ เล่าเรื่องพยายามทำให้เขาเสียสมาธิดี ก็มีให้เลือกนะคะ อ้าว เบาอี้ก็คือถามเกี่ยวกับมัน ถามไปเลย กับ กวนใจเขา <laughs> ลองถามเกี่ยวกับ ลองถามไปเลยแล้วกันนะว่าจงซอก จะมีอะไรในใจหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ เธอกลัวความสูงหรอ หรือยังไง เขาบอกว่า พลังคือเหมือนบรรยากาศเนี่ยเริ่มมาคุใช่ไหม แล้วก็แคร์เนี่ยเริ่มคิดได้ว่าเธอควรปล่อยให้จงซอกมีพื้นที่ว่างบ้าง แสดงความเป็นห่วงเป็นใยชื่นชม แต่การพยายามสนทนาดูเหมือนจะไม่ช่วยในสถานการณ์นี้ แคร์เลยนั่งเงียบๆตลอดการเล่นที่เหลือพร้อมรับฟังหากจงซอกตัดสินใจที่จะเปิดใจนะ โอเค แกไปแอบรักใครหรอจงซอก เกิดอะไรขึ้น กลับบ้านกันไหม เขากลับบ้านกันหมดแล้วเนี่ย เหลืออยู่แค่ จาขอบ
Neshka From.
แค่หิว ฉันหิวนะ
Dolphus Raboon.
ฉันไปสั่งอะไรกินสั่งอะไรกินอะ
Whitney Axum.
เอาไปอวดมงกุฎ ไปอวดมงกุฎกับคนขายโดนัท แค่ นิดนึงก็เอาอะเนาะ เป็นไงคะ มงกุฎหนูสวยไหม จ้ะ ไหนดูสีหน้าสิ สีหน้าคนแบบ สีหน้าคนขายขนมหวานก็ โอเค มันสวยแหละ สวยในระดับหนึ่งเลยนะ แค่นะ ใช่ไหมล่ะ หนูว่ามันก็สวยนะคะ ฉันชอบท่านี้มากเลยนะ ท่าแบบ ก็ฉันสวยอ่ะ <laughs> ไปอวดมงกุฎ
Zaya.
ถึงวันนี้หนูจะเป็นโจ๊กเกอร์นะแต่ว่างานพรอมหน้าหนูจะต้องได้เป็นควีน
Arabe. Ugh.
บอกเลย
Maxabenzi.
บอกไว้เลย
Gabasa.
อวดอีกแล้ว
Lenza.
โอ้ยยายขี้อวด สั่งอาหารเขาหน่อยดิ อวดเขาแล้วก็ไอ้นี่แล้วกัน เอาสตรอเบอรี่โคน
Levaz Shaben.
มีความมั่นใจนะคะ แล้วก็เป็น royalty for the night ก็คือแบบการได้แบบเป็นราชวงศ์ในคืนนี้
Chinsiba.
เนี่ย กินเลย
Ah. Ooh.
โอ้ยเย็นขึ้นหัว โอ้ยเย็นจี๊ด
Ugh.
เย็นจี๊ดขึ้นหัว
Zula. <laughs>
เอาปิดร้านนี้เลย ขายเสร็จแล้วปิดร้านนี้ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องพอเท่านี้ก่อนนะคะ จบงานพร้อมจบ
Becca Nab.
after party เรียบร้อยก็ได้เวลาพาเด็กๆกลับบ้านเข้านอนกันดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆต่างก็จรลีกันกลับบ้านหมดแล้วนะคะ ยกเว้นจาขอบที่เป็นตัวตั้งตัวตีชวนเรามา นี่จงซอกก็เดินกลับบ้านหล่อๆ แคร์ก็เดินกลับบ้านสวยๆเชิดๆเลิศๆไปนะคะ ก็ งานพรอมหน้า แคร์จะต้องได้เป็นควีน มั้ง <laughs> หวังว่าคงไม่นก โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็ Subscribe ให้ส้มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ